อยู่ข้างหน้ามันไม่ได้อยู่ข้างหลังนะสามเจ็ด
ครับ
เป็นเลขธูปเนาะค่ะ
เป็นเลขธูป
สังเกตถ้าปู่ไม่ให้เลขธูปก็จะให้ในเลขฝันนะพ่อเนาะ
ใช่มันมีอยู่สองอย่างถ้าไม่เป็นธูปก็เป็นนิมิตฝัน มันจะสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้แหละ
ครับ ได้สามเจ็ดแปดนะพ่อเนาะ
ใช่สามเจ็ดแปดสามเจ็ดหก
เสียดายแต่มันไม่ถูกสามตัวเนาะเวลาขอปู่
ใช่ มันก็จะออกเป็นแบบนี้
ครับ ถูกสองเห็นรู้สึกว่าจะถูกสองตัวมาหลายงวดแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่สองตัวเนี่ยมันจะเข้าอยู่บ่อยๆแหละสังเกตดูจะเข้า ถ้าไม่มาทางนิมิตก็ถ้ามาทางเลขธูปอะสองตัวถ้าใครตัดเล่นก็ถูก
ครับ
สังเกตดูจะต้องถูกถ้าตัดเอาสองตัวนะ
ครับ รู้สึกว่าจะถูกมาหลายงวดซ้อนแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่
อืมสองตัวนะครับ ถูกตลอดเลยถูกไม่บนก็ล่างไม่บนก็ล่างนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ครับงวดปู่ท่านก็ให้รู้สึกว่าจะตั้งแต่ออกพรรษามาก็จะให้เป็นงวดที่สี่งวดที่ห้าแล้วนะพ่อเนาะเลขธูป
ใช่งวดที่สี่
ครับ
สามสี่งวดในงวดที่สี่งวดนี้ก็เข้าอีกแต่มันก็เข้าเป็นแบบอยู่ข้างหน้ามันไม่ตรง
ครับ
แต่ว่าเหมือนปู่ลบออกให้เนาะเพราะว่าชัดแค่สามกับเจ็ด
ใช่ตัว น่ะใช่แต่ชาร์จทั้งสองตัวสามกับเจ็ดอีกตัวหนึ่งมันเป็นเลขปริศนา
ค่ะมันไม่ชัด
ครับ
มันไม่ชัด
เหมือนปู่ประมาณว่าไม่ต้องเอาหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ นั่นแหละเห็นเห็นลักษณะดูมี
เหมือนปู่ใช่
เอฟ ซี คนหนึ่งก็พูดอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ก็บอกว่าตัวไม่ชัดมันไม่ออกหรอกมันออกแค่ตัวชัด
อืม
เขาว่ามันจะต้องออกไอ้สามเจ็ดเจ็ดสามนี่แหละเอ้ยออกของเขาจริง
ครับ
ค่ะ เหมือนปู่ลบออกให้เนาะแบบ
ๆใช่เขาลบ เหมือนลบปัดออกให้เห็นชัดแค่สองตัวสามกับเจ็ด
ค่ะ
เหมือนปู่ตั้งใจจะให้ซื้อแค่สองตัว
ใช่
แล้วก็ออกจริงๆด้วยสามเจ็ด
แล้วก็ออกจริงๆใช่
อืม ครับ คิดว่า เอฟ ซี ท่านนั้นต้องถูกเยอะแน่เลยนะพ่อเนาะ
ต้องถูกเขา ว่าขนาดนี้เขาต้องถูกแหละไม่ถูกมากก็ต้องถูกน้อยแหละแต่เราไม่รู้ <laughs> ว่าเขาจะถูกไหม
ครับ ครับ แล้วก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาหลายท่านอยู่นะครับผม บางทีก็ถูกไปถูกต่างประเทศกันเยอะเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ใช่ต่างประเทศ
อืม ถูกทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย นะครับ วันนี้ก็คือตั้งใจจะมาขอเลขฝันต่องวดนะพ่อเนาะ เพราะว่าเลขธูปมันโหแม่นมากเลยนะพ่อเนาะ
ใช่นิมิตฝัน ใช่เลขธูปเข้า
ครับ
แต่เลขนิมิตไม่เข้าถ้าเลขธูปไม่เข้าเลขนิมิตเข้ามันจะสลับกันแบบนี้แหละ
ค่ะ
อืม ครับ วันนี้ก็คือตั้งใจภาวนาขอปู่โดยตรงเลย ขอสามตัวอย่างเงี้ยพ่อ
ใช่ก็ขอสามตัวแต่ ทำไมท่านถึงไม่ยอมให้สักทีสามตัวให้แต่สองตัวก็ยังแปลก
ครับ
อีกตัวท่านยัง ปิดเอาไว้ทำไมก็ยังก็ยังแปลกก็ถามก็ขอพร ขอบารมีขอพรท่านสื่อสารกับท่าน แต่ถึงเวลาก็ได้เข้าแค่สองตัว
ครับ
นี่ ทีนี้เราก็มานั่งพิจารณาเอ๊ะมันยังติดขัดอยู่ตรงไหนมันติดอะไรมันติดขัดอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ถึงจะไม่เข้าสามตัวสักครั้ง
ก็เลขธูปนี่ให้ตัดด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ถ้าตัดนี่จะเข้าจริงๆเลยเลขธูปสังเกตดู
ครับ
ค่ะ
ถ้าตัดเอาแค่สองตัวนี่ คือเข้ายังไงก็เห็นเห็นเห็นมาแล้วหลายครั้งเหลือเกิน ถ้าตัดเลขธูปสองตัวจะถูกถูกจริง
ครับ แต่ว่าที่ถูกมาสี่งวดนี่ก็คือว่าเป็นเลขธูปถูกถูกในเลขธูปสองตัวตลอดเนาะพ่อเนาะ
ๆใช่ถูกสองตัวตลอดเลขธูป
ค่ะ ก็คือตัดเอาสองตัวด้วยนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ก็คือบางคนก็
ส่วนมากปู่ให้สองตัวเนาะถ้าเป็นธูป
ส่วนบางคนก็จะซื้อแต่สามตัวเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่มีแต่เล่นกันสามตัวที่สองตัวไม่ได้ตัดก็เลยไม่มีใครค่อยได้
ครับ
ก็จะได้แค่ น้อยคน ที่เขาตัด
ครับ ก็คือให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้แอดมินก็จะช่วยกันภาวนาอธิษฐานด้วยเนาะบอกขอปู่สามตัวเลยเนาะพ่อเนาะวันนี้
ใช่ใช่
อืมเผื่อปู่ท่านจะให้สามตัว เหมือนที่ผ่านผ่านมา
ก็อยาก ก็อยากให้นั่นแหละอยากให้ปู่ให้สามตัวแต่ก็ยังไม่เข้าเวลาจะเข้า ก็ยังไม่เข้าอยู่เนี่ย ปิดไปปิดมานั่นไปนั่นมา
แต่ว่าช่วงมาถ่ายคุณพ่อแรกๆเนาะ เลขธูปเคยเข้าสามตัวอยู่นะคะ ครั้งหนึ่งเนาะ
อ่าเข้า
ค่ะ ช่วงแรกๆเลย
จำได้ ตอนแรกใช่เข้าสามตัวเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดอะไรนี่แหละตอนนั้นจำได้อยู่
ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดปู่ท่านเคยให้สักวันท่านก็ต้องให้เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ใช่คงมีโอกาส ถ้าท่านจะให้ท่านก็ต้องให้จนได้เลย
ครับ ไม่แน่อาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่ก็ขอพรขอประทานให้ท่านให้งวดนี้แหละ แต่สิ่งที่เวลาเราจะได้เราจะได้ตรงอย่างที่เราเห็นมาก่อนไหมอย่างนี้ นิมิตนิมิตครั้งนี้ก็นิมิตแบบว่าก็ดูอยู่ดูสิ่งเหล่านี้ แต่เวลาจะให้มาก็มีคนน่ะ พูดแต่ไม่เห็นตัวเห็นตนหรอกเขาก็พูดมาสองเลขก็บอกเลขห้ากับเลขหก
ครับ
ก็เลยยังไม่เข้าใจ ตอนแรกก็ดูอย่างเดียวแหละเพราะมันเป็นจอมปลวกมันตายขึ้นไม้ ตายขึ้นไปเต็มก็ยืนดูอ้าวจะไปไหนกันเนาะเราก็ว่าอย่างนั้น
ปลวกใช่ไหมคะไต่ขึ้นตามไม้
ตายขึ้น ใช่ ใช่ใช่ จากจอมปลวกใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตายขึ้นไป เหมือนเหมือนบ่งบอกว่าตายขึ้นไปอย่างนี้ถ้าบอกมาอย่างนี้คงจะเป็นข้างบนแหละนะถ้าเราตีเอาแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ตายไม้ขึ้นไปแต่ทีนี้เราก็เราก็เลยเราก็พูดเหมือนพูดพึมพำตัวเองนี่แหละพูดว่าโอ้จะตายไปไหนจะขึ้นไปทำอะไรกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยพูดเหมือนพูดกับจอมปลวกกันนะพูดกับตัวปลวกกันนั่นแหละ แต่เวลาอีกสักพักหนึ่งมีเสียงคนนะพูดสวนเข้ามา เขาพูดสวนเข้ามาเขาพูดลักษณะบอกว่าอยากได้โชคอยากได้ลาภอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาสวนพูดมาแต่ตัวตนไม่เห็นแต่มีเสียงพูดออกมา เราก็เลยบอกว่าอยากได้พอเราพูดว่าอยากได้เขาก็เลยบอกเป็นเลขสองตัวเนี่ยเขาบอกเลขห้ากับเลขหก นะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยเขาพูดออกมาอย่างเงี้ยห้ากับหกเขาพูดสองตัวแค่นี้
เป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิงคะพ่อ
ถ้าถ้าเสียงน่ะเสียงผู้ชาย เขาพูดสองตัวก็บอกเลขห้ากับเลขหก แต่ตัวไม่เห็นตัวตนเป็นรูปร่างคนยังไงไม่เห็นแต่มีแค่เสียง
ค่ะ
ครับ
นั่น นี่คือนิมิตคืนทับงวด
ห้ากับหก
ใช่เขาบอกเลยห้ากับหก ที่เราเลยมาพิจารณาว่าห้ากับหกถ้าว่ามันจะเป็นจริงมันต้องโยงไปกับไอ้ตัวจอมปลวกที่เขาไต่ขึ้นไปสูงๆนี่แหละ
ครับ
เหมือนเป็นไม้นะสูงๆเนี่ยเขาก็ตายกันไปเต็มเราก็พึมพำพูดอยู่คนเดียว ว่าจะขึ้นไปทำไมอะไรเยอะแยะตายไปทำอะไรอย่างนี้ก็พูดพึมพำกับจอมปลวกข้าวอยู่ๆมีเสียงสวนพูดขึ้นมา บอกว่าเขาจะให้โชคลาภรู้ไหมว่าอย่างนี้แหละ
ครับ
เราก็เลยถามเข้าไปพอถามเข้าไปเขาก็พูดเลขสองตัวนี้ออกมาเป็นผู้ชายเขาบอกเลขห้ากับเลขหกเขาพูด
มันจะเป็น
เขาพูดแค่นี้
อ๋อครับมันจะเป็นบนหรือเปล่าพ่อ
นั่นแหละถ้าเราตีกับตัวไอ้จอมปลวกนี่ต้องเป็นข้างบนพอมันไต่ขึ้นไปเนาะจากปลวกใหญ่ๆอย่างนี้เป็นจอมปลวกสูงๆอย่างเงี้ย แล้วเหมือนมีไม้ขึ้นไปอย่างนี้แล้วเขาก็ไต่ไม้เนี่ยขึ้นไปเต็มเราก็ นั่งดูแล้วก็นั่งพึมพำพูดอยู่คนเดียว ว่าจะไปไหนออกไปไหนกันเยอะแยะตายขึ้นไปไหนอย่างนี้ พอถ้าเราพึมพำอย่างนั้นเสียงสะท้อนกลับมาเป็นเสียงผู้ชายเลย บอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาให้โชคลาภอะไรอย่างนี้เราก็เลยถามว่าอะไรโชคลาภเขาก็พูดว่าห้ากับหก
ครับ
เสียงผู้ชายแต่ไม่เห็นตัวไม่เห็นตนได้ยินแต่แค่เสียง
ครับ
นี่คือนิมิต
ก็เหมือนกับเขามาบอกโชคลาภเป็นตัวเลข
ใช่ธรรมะบอกเนี่ยคือบอกเป็นตัวเลขแค่สองตัว
แต่ว่าก็ห้าเก้ากันไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ แต่บอกคือห้ากับหกนั่นแหละ
ห้าหก ห้าเก้า อาจจะเป็นเลข
บอกแค่สองตัว
เลขบนนะครับเพราะว่า
ใช่จอม
จากในนิมิตฝันคุณพ่อเนี่ยก็คือ จอมปลวกนี่ตายขึ้นขึ้นไม้ไปไปด้านบน
ใช่ตายขึ้นไปอย่างนี้ เต็มไปหมด
ก็ตีได้ตีค่อนข้างง่ายนะพ่อเนาะ
ใช่ถ้าตีตามที่เสียงพูดมาก็ตัวเดียวเลยแหละห้าหกเนี่ยเขาบอกห้ากับหกเขาบอกห้าแล้วก็หก
เพราะว่า
เขาพูดอย่างนี้เลยเขาพูดแค่สองตัวทีนี้พอคืนทับงวดเป็นอย่างนี้ปุ๊บเหมือนเหมือนจะมาก็เรียกเหมือนจะมาเน้นให้ให้อีก
ค่ะ
ที่นิมิตอีกนิมิตเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
นิมิตว่าเห็นในตัว ที่ที่กัดแต่เนี้ยเขาเรียกตัวอะไร
เห็บอย่างนี้หรือเปล่า
อ่านั่นแหละ
หมัด
ตัวเห็บ มันเดินมาเหมือนกองทัพอะเต็มไปหมด เราว่าโอ้มันจะไปไหนมันมากัดใครมันก็ต้องตายเราก็ว่าอย่างนี้นะเต็มยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยตัวเห็บตัวเหาตัวเห็บเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย จนตกใจตื่นขึ้นมาเราก็ว่าเอ้า มันอะไรเนาะตัวเหมือนเหมือนทีนี้เลยเลยมานั่งตีก็เรียกตีปัน ตีปริศนานะโอ้ตัวเห็บเนี่ยถ้าตัวเห็บมันตีเป็นตัวเลขมันก็ได้แค่สองตัวแหละตัวห้ากับตัวหกเหมือนจะมันเน้นให้กับไอ้ไอ้ตัวที่เขาพูดเลขห้ากับเลขหกน่ะ
ครับ
ตัวเห็บเห็บก็คือห้าหกถ้าเขาตีเป็นตัว
อ๋อครับผม
นั่นแหละ เต็มไปหมด
เหมือน
ฝันสองคืนซ้อนเลยนะคะ
ใช่ผ่านสองคืนซ้อนใช่
เหมือนมาย้ำเลยเลขตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
เหมือนมาย้ำตัวนี้ใช่
ห้าหก
ใช่
อืม ไม่แน่อาจจะเป็นบนหรืออาจจะเป็นล่าง
ก็ก็ยังไม่แน่
นะครับ
ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือจะมาล่าง
ครับ
เพราะเลขมันเป็นการเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูอีกแค่อย่างเดียวคือมาขอธูปปู่ย่านี่แหละ ถ้าเลขธูปปู่ย่าให้มาตรงกับเลขที่นิมิตเนี่ยมันคงจะเข้าเลยแหละทีนี้ มันคงจะไม่ไปไหนล่ะว่าบนก็คือบนว่าล่างก็คือล่าง
ค่ะ
รอแค่เลขธูปพอเลขงวดนี้ให้เหมือนให้ง่ายๆแล้วก็สั้น
ครับแล้วก็บอก
ไม่ต้องไปตีใช่
บอกเป็นตัวด้วย
ใช่บอกเป็นตัวมีแค่เสียง มีแค่เสียงผู้ชายพูดออกมาแต่ตัวตนไม่เห็นเห็นได้ยินแต่แค่เสียง
ปกติก็คุณพ่อไม่ค่อยฝันเป็นเลขแบบเป็นตัวอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ใช่มาอย่างนี้ไม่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 เคย
อ้อ รอบนั้นน่ะดิ สองหก ที่มาถ่ายรอบก่อน เขามาบอก สองหก ใช่ไหมคะพ่อ แต่ว่ามันไปต่างประเทศก่อนเนาะ
สอง
สองหก
สอง
สองเก้านี่แหละค่ะ
เออสองหกสองเก้า
แล้ว แต่ว่าไปต่างประเทศตรง ๆ เลยได้ทั้ง สองหก สองเก้าวันนั้น
เออใช่
ที่ว่าเขามาบอกเป็นตัว
พออันอัน อันนั้นเออจำได้ที่เขามาซื้อเราไปถามซื้อรำเขา ก็บอกเอาไว้ให้แล้วยี่สิบเก้าปี๊บ ตอนนั้นใช่ ที่มันออกสองเก้าสองหกต่างประเทศ แต่งวดนี้เป็นเสียงผู้ชายเลย เราพึมพำคนเดียวกลับไปตัวจอมปลวก พูดไปพูดมาว่าโอ้จะขึ้นไปอะไรเยอะแยะขนาดนั้น เราก็พึมพำยืนดูเขาเนาะนั่งดูเขาก็ออกมาจากปลวกแล้วก็ก็ขึ้นมันเป็นจอมปลวกใหญ่อย่างนี้เลยที่เขาสร้างเนี่ยนะสูงๆเงี้ยจอมปลวกอะนะ
ค่ะ
แล้วตัวเขาก็ออกไปแล้วเขาก็ขึ้นเต็มกับ บ่นพึมพำอยู่คนเดียว พอเราพึมพำไปอย่างนั้นแหละเสียงที่สะท้อนมาให้เราเหมือนว่า เขาพูดเลยเขาบอกเขาจะไม่ให้โชคลาภจะไม่เอาหรืออะไรอย่างเงี้ยเสียงที่พูดออกมาที่เราก็ตอบกลับไปก็บอกว่าถ้าให้โชคลาภก็เอาอย่างนี้เลยเขาก็พูดสวนกับเสียงนั้นเพราะไม่เห็นตัวตนมีแค่เสียง ทีนี้เขาก็เลยพูดเลยเขาพูดแค่ตอนนี้แหละเขาก็บอกว่าห้าหกเขาพูดอย่างนี้เสียงผู้ชาย ก็นี่แหละ
เขามาบอกเป็นตัวเลยเนาะค่ะงวดนี้
ใช่เขาบอกเป็นตัวเลยอันนี้บอกเป็นตัวเลย จับได้ชัดแจ๋วเลย เนี่ยนิมิต
ครับเลขตัวนี้นี่ฝันสองคืนเลยนะพ่อเนาะย้ำเลยสองคืนเลย
ใช่ แล้วทีหลังไอ้พวกกองทัพเห็บน่ะโอ้ยเห็นแล้วน่ากลัวมันมากเหลือเกินถ้าไปกัดใครก็ตายอ่ะ มันมาเป็นเหมือน กองทัพเลยเต็มไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวเห็บ เราก็เหมือนเหมือนเน้นให้เราเนี่ยตัวเห็บเนี่ยก็คือห้ากับหกนี่แหละ
มันมาแบบ นัวเนีย
ถ้าตีเป็นตัวเลข
ครับ
ไอ้เห็บเนี่ย
เห็บก็ห้าเนาะค่ะเนาะ
ใช่ห้าตีได้ห้ากับหกนั่นแหละเหมือนจะมาเน้นให้เลย ว่าห้ากับหกนี่แหละตัวนี้แหละอย่างเงี้ย
ครับไม่แน่ตัวนี้อาจจะออกบทเหมือนที่คุณพ่อแปลออกมาก็ได้นะครับเพราะว่าอันตัวจอมปลวกนี่มันขึ้นไปด้านบน
ใช่ เพราะเราอืม ใช่พอมันขึ้นไปด้านบนพอเราตีปริศนาแบบนี้เราเห็นแบบนี้ปริศนาที่ให้เห็นแบบนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วจอมปลวกนี่ก็ใหญ่แบบเกือบสูงเท่าคนเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ใหญ่มากเลยใช่เป็นอย่างนี้เลยนะใหญ่ปุ้มเลยเนี่ย
อืมมันจะใหญ่เท่าหินปูด้านหลังเลยนะพ่อ
อ่าเป็นลักษณะแบบนี้แหละแต่มันเป็นจอมปลวกใหญ่
อืมครับ
แต่ถึงเวลานั่นแหละมันเหมือนมีไม้อะไรอะไปทิ่มไว้สูงๆเนี่ย ที่เขาก็ออกมาจากปลวกนั่นแหละเป็นจอมปลวกเขาขึ้นตายขึ้นไปเต็ม
ครับ
จนเราไปพูดว่าโอ้ย จะไปไหนกันอะไรทำไมออกมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ว่าตายขึ้นเต็มไปหมดนั่นแหละ พอเราพูด
ก็ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ท่านไหนถูกกับคุณพ่อถ้าอยากจะร่วมค่าผลไม้ให้ปู่ก็ได้นะพ่อเนาะ เผื่ออยากจะถวายผลไม้ให้ปู่นะครับ
อันนั้นอันนั้นก็อยู่ที่ พิจารณาเอานั่นแหละ
ครับ
มาช่วยให้ได้ซื้อผลหมากรากไม้ถวายปู่
เพราะว่าคุณพ่อ
เผื่อใครมีโชคมีลาภสามเจ็ดงวดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ใช่
ครับ
ถ้าใครตัดก็ได้แหละถ้าตัดเล่นส่วนมากจะไม่ตัดกันนะสังเกตดู มีแต่จะเอาแต่กับสามตัวตรงๆอย่างเดียว
อืม
นั่นแหละ
ครับ ก็คุณพ่อนี่ก็ซื้อแบบผลไม้ก็ซื้อน้ำถวายให้ปู่ตลอดนะครับ
ใช่ก็ซื้ออย่างนี้เลยเข้ามาก็ต้องซื้อ
มา มาทุกครั้งมาขอปู่ทุกครั้งก็ต้องซื้อให้ปู่ตลอดนะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ครับยังไงก็ฝากตามเลขโค้งสุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาขอปู่นะครับก็คือวิธีขอปู่มีเลขขันน้ำมนต์กับเลขธูปสองอย่าง
ใช่ ใช่
แต่ส่วนที่ถูกเลขจุดเลขธูปในส่วนใหญ่ไม่พลาดเลยนะพ่อเนาะ
ใช่ไม่พลาด
ถูกตลอดเลยเลขธูป
สังเกตดูถูกตลอด
เออไม่สองตัวบนก็สองตัวล่างนี่จะมาให้เห็นแน่นอนนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใช่
อืม
ส่วนมากไปจุดเลขธูปที่อื่นเนาะไม่ค่อยเข้านะคะ มาจุดที่ตรงนี้ล่ะค่ะเข้าตลอดเลยเลขธูปนะคะ
อืม
ใช่
สามตัวเคยเข้ามาแล้วนะพ่อเนาะ
สามตัวก็เคยเข้า
ครับ เอฟ ซี คนที่เขาเคยตามแนวทางเขาจะรู้ดีว่าเลขธูปที่ปู่ท่านให้นี่มักจะออกตลอด
ใช่ ใช่ ให้แต่ขอแค่ตัดนะตัดเล่นนะ
ครับ
ถ้าตัดเล่นถูกจริงๆไม่
ครับ
ตัดสองตัวนะคะ
ออกไปใช่ตัดเป็นสองตัว
ครับ
จากสามตัวให้ตัดสองกลับกันทุก
ครับ
ทุกตัวมันก็ได้แค่หกตัวเนาะ
ครับ
ถ้าเรากลับทุกตัว มันก็จะได้
ครับ
สังเกตดูได้จริงๆสังเกตดู
ครับงั้นก็ฝากท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องกดรอกดติดตามไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู เลขแนวทางก็
ค่ะเป็นแนวทางของปู่หินนะคะเป็นความฝันก็ฝากตามเลขธูปด้วยนะคะให้กดติดตามทางช่องไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ